สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ป้าคำพานจะพามากิน ต้มแซ่บเอ็นแก้วพี่น้องมื้อนี้เอ็นแก้วงัวเนาะพี่น้องเนาะกับแจ่วบีขมๆพี่น้อง ผักกอกผักแก้มก็สิมียอดผักกระเดาแล้วก็ ดอกข่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวคำพานนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะมากินกับบรรยากาศอยู่ หลังเขาคือเก่าพี่น้องอยู่ ภูเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าอยู่ข้างล่างพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศเป็นครึ้มๆพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆกับบ่าวคำพานเด้อพี่น้องบ้านนี้ ข้าวเช้าบ่าวคำพานพี่น้องเอ้ย สวยละเที่ยงบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆกับบ่าวคำพานเด้อพี่น้องบ้านนี้ ต้มบ่ค่อยเปื่อยปานใดพี่น้อง พอดีกรุบๆพี่น้อง ยอดผักกระเดาพี่น้อง อย่างฮ้อนๆเลยพี่น้อง ปล่อยๆพี่น้อง แจ่วบีขมๆพี่น้อง ครับ แดดลมมาแล้วพี่น้อง เด่นพี่น้องเลย จิบมากระโดดพอ สดสนามมันจังคักพี่น้อง จวดจ้าจวดตัวนี้ โอ้ อิ่มพอดีพี่น้อง แซ่บ กาคันชอบคลิปของบ่าวคำผานก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวคำผานเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวคำผานก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ